สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านด้วยนะครับ คนเกษตรครับผม เช้านี้ก็เป็นเช้าวันอาทิตย์ที่ 21 มกราคม 2567 นะครับ เช้านี้ก็จะมาดูต้นทุเรียน ที่มีการแก้ไข ในเรื่องของ กิ่งแห้งนะครับ กิ่งแห้งก็น่าจะเกี่ยวกับเชื้อรานะครับ เป็นทุเรียนต้นคู่ โคกนี้นะครับ เป็นต้นเล็กนะครับ ที่ได้แก้ไข วันนี้ก็มาเห็นยอดเริ่มออกมายาวนะครับ ยอดที่ออกมายาวแล้ว เมื่อวานก็ได้ ตัดหญ้านะครับ ตัดหญ้าแล้วก็ให้ปุ๋ยไป ปุ๋ยที่ให้ไปก็จะเป็นปุ๋ย อินทรีย์นะครับ เป็นปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ด ก็จะให้พร้อมกันกับปุ๋ย อินทรีย์เคมีนะครับ รอบนี้ผมจะให้พร้อมกันเลยนะครับ เป็นปุ๋ย 12-33 นะครับ อินทรีย์เคมี นี่ก็จะเป็นปุ๋ยอินทรีย์นะครับ ขี้ไก่อัดเม็ดนะครับ มันก็อยู่บนหญ้านะครับ เม็ดที่มัน ลงไป ก็มีนะครับ ลงไปตามช่องหญ้านะครับ เดี๋ยวมันก็จะเปื่อยนะครับ หลังจากให้ปุ๋ยก็เป็นการให้น้ำไปนะครับ ให้น้ำตามเลยเมื่อวานนะครับ ตอนเย็น ต้นนี้นะครับ ที่ได้แก้ไข ต้นใหญ่ต้นนี้ก็ คงจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ก็เป็นใบที่สวยงามนะครับ ใบสวยนะครับต้นนี้ ใช้ได้นะครับ มาดูยอดต้นนี้นะครับ หลังจากที่ตัด แก้ไข ก็ทำเป็นเคสศึกษานะครับ ผลของการตัด ตรงกลางลำต้น นี่ครับยอดจะออก แทงยอดดีนะครับแทงยอดดี ก็เป็นยอดที่เป็นปกติธรรมชาติของทุเรียนนะครับ ครับ กิ่งนี้ก็จะเลือกเป็นกิ่งประธานนะครับ มันจะมาทางนี้ แต่กิ่งหนึ่งนะครับ กิ่งที่อยู่ข้างล่างนะครับ กิ่งที่อยู่ข้างล่างกิ่งนี้นะครับ มันจะ ขึ้นนะครับ มันจะขึ้นพยายามแข่งกิ่งประธานนะครับ ดู เป็นยอดที่สวยด้วยนะครับ กิ่งนี้ นะครับ เป็นยอดที่ออกมา สวยนะครับ ครับ กิ่งประธาน อันนี้กิ่งต่ำกว่า แต่ดูเหมือนว่าจะขึ้นนะครับ ก็ ไม่แน่นะครับ ผมอาจจะตัดเลือกเอากิ่งนี้เป็นกิ่งประธานนะครับ อนาคต อาจจะมาตัดตรงนี้อีกนะครับ ก็รอดูนะครับ เขาจะขึ้นสวย กิ่งนี้มันจะ เบี่ยงไปทางนี้นะครับ เบี่ยงไปทางทิศตะวันออก อันนี้จะไปทางทิศเหนือนะครับ เฉียงเฉียงไป มันอาจจะขึ้นคู่นะครับ อาจจะขึ้นคู่กันไป เราก็จะดูไปเรื่อยๆนะครับ ทีแรกผมก็ว่าจะตัดกิ่ง ตัดแบบนี้นะครับ อาจจะตัดแบบนี้ไว้ ตอนนี้ก็เป็นยอดที่สวย พยายามจะขึ้นแข่งกัน ก็จะเลี้ยงไปสักพักหนึ่งนะครับ เลี้ยงไปสักพักหนึ่งก่อน เดี๋ยวค่อยมาตัดแต่งกิ่งนะครับ เนี่ยกิ่งที่มันเข้ามาแบบนี้นะครับ ก็จะพยายามตัดออก ตอนนี้ก็ ถือว่าใบ ยังมีน้อยอยู่นะครับ ก็เลยยังไม่อยากจะไปตัด ออกมากมายนะครับ ปล่อยให้เลี้ยงลำต้น ไปก่อนนะครับ ดูลำต้นนิดนึงนะครับ ลำต้นนะครับ ที่บอกว่า มันแก่นะครับ ที่ผมสงสัยว่ามันแก่ มันก็โตนะครับโตขึ้นมา หลังจากที่ใช้ ไตรโคเดอร์มานะครับ พ่นให้เยอะเลยนะครับ พ่นที่โคนต้น ก็จะเป็นดินถ่านขี้เถ้าด้วยนะครับ ที่ผมใส่ต้นนี้นะครับ ต้นอื่นก็ใส่นะครับ ต้นนั้นก็ใส่เหมือนกันนะครับ ถ่านขี้เถ้าโรยที่รอบต้นนะครับ ที่รอบโคนต้นเนี่ย ซึ่งเป็นเส้นผ่าศูนย์กลางฝั่งละประมาณ 25 เซนก็คือเส้นผ่าศูนย์กลางรอบต้นเนี่ย 50 เซนติเมตรนะครับเนี่ยเป็นวงเหมือนกันนะครับ ต้นนี้เนี่ยทำเป็นวงนะครับ โรยเลยครับขี้เถ้าถ่าน ขี้เถ้าถ่านที่ไม่มีขี้เถ้าแบบเยอะๆนะครับ ไม่มีขี้เถ้าเยอะนะครับ ก็เป็นถ่านที่เราทำไว้นานแล้วนะครับ ไม่ใช่ขี้เถ้าถ่านใหม่ๆนะครับ ปัญหาเชื้อราก็น่าจะดีขึ้นนะครับ ดีขึ้นแล้ว เขาถึงได้มีการแทงยอดออกมานะครับ ทางใบก็พ่นเป็นยารานะครับ ยาเชื้อรา พ่นสลับกันนะครับ ระหว่างคอปเปอร์กับเมนโคเซปนะครับเมนโคเซปถ้าเป็นอากาศช่วงหน้าฝนนะครับ ช่วงหน้าฝนที่มันอากาศชื้นผมก็ใช้ไตรโคเดอร์มานะครับไตรโคเดอร์มาพ่นเลยนะครับพ่นที่ใบพ่นที่ลำต้นนะครับพ่นที่ลำต้นเคมีก็เหมือนกันนะครับ เมนโคเซปกับคอปเปอร์เนี่ยที่เป็นยาราเนี่ยครับพ่นที่ใบแล้วก็พ่นที่ลำต้นเหมือนกันนะครับ เหมือนกันก็พ่นทิ้งช่วงระยะเอานะครับระหว่างเคมีกับอินทรีย์นะครับระหว่างเมนโคเซปหรือว่าคอปเปอร์กับไตรโคเดอร์มาเนี่ยก็คือพ่นก็คือทิ้งช่วงกันนะครับ เว้นระยะนิดนึงนะครับเพราะว่ามันเป็นเคมีนะครับเคมีกับอินทรีย์นะครับช่วงฝนตกบ่อยๆนะครับ อากาศครึ้มๆเนี่ยพ่นเลยนะครับพ่นเลยพ่นตอนเย็นนะครับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ วันนี้มาติดตามดูทุเรียนต้นนี้นะครับต้นที่ผมทำเป็นเคสศึกษานะครับในเรื่องของการตัดยอดตัดตรงกลางลำต้นเพราะว่ากิ่งมันแห้งนะครับ กิ่งแห้งเชื้อราเข้ายอดเข้ากิ่งนะครับก็ขอบคุณที่ติดตามแล้วก็รับชมครับผมคนเกษตรมือใหม่ครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ